สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่ดวงโค้งสุดท้าย พอบ้านแม่ดวงฝันพี่น้องฝัน ว่ามีคนมาฮ้องบอกเลข สองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ มาตามแม่ดวงโค้งสุดท้ายพี่น้อง มาแล้วบ่พ้อแม่ดวงพี่น้องก็เลยพ้อแต่สามีเพิ่นพ่อบ้านเพิ่นพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยได้สอบถามพ่อบ้านเพิ่นพ่อบ้านเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นมีเลขอยู่สองตัวหางเดียวพี่น้อง <laughs> เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่อยากออกกล้องพี่น้องแม่น้องดาก็ถ่ายได้นิดหน่อยพี่น้องได้บ่หลายเพิ่นแต่เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลขมาพี่น้องเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันว่ามีแม่ยิงมาบอกพี่น้องฝันคืนวันที่31พี่น้องเพิ่นฝันว่ามีแม่ยิงมาบอกเพิ่นให้ซื้อเอาเด้อ10ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยสัมภาษณ์เพิ่นนิดหน่อยพี่น้องได้เห็นแต่หน้าเพิ่นหน่อยนึงแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าพ่อบ่สะดวกออกกล้องเด้อให้แม่น้องดาเอาตัวเลขไปลงให้ FC ซื้อว่าพี่น้องงวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นก็ฝันแบบเดียวกันพี่น้องเพิ่นฝันว่ามีแม่ยิงมาบอกเลข61ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องพ่อเพิ่นก็เลยให้แม่บ้านไปซื้อพอไปซื้อแล้วแม่บ้านเพิ่นก็เลยซื้อแต่16บ่ได้ซื้อ61พี่น้องซื้อบ่ได้กลับ สรุปว่าได้เลขแต่บ่ได้เงินแม่พี่น้องซื้อเลขแต่บ่ได้เงินซื้อเลขถูกแม่จ้ะแต่บ่ได้เงินแต่ว่ามางวดนี้พ่อเพิ่นก็ฝันสเต็ปเดิมเลยจ้ะเด้อจริงๆแล้วแม่น้องดาจะไปสัมภาษณ์แม่ดวงพี่น้องแต่ว่าแม่ดวงเพิ่นติดธุระพี่น้องไปก็เลยบ่พ้อกับแม่ดวงแม่จ้ะก็เลยได้สัมภาษณ์พ่อบ้านเพิ่นนิดหน่อยเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขแม่น้องระดามา แล้ววันที่1ให้มาตามแม่ก็เลยว่าตื่นเช้ามาก็เลยไปตามก่อนแต่คิดไว้แล้วว่าสิบ่พ้อยาเพราะว่าเพิ่นน่าสิไปเฮือนงานแม่จ้ะ ก็เลยโอ้เพื่อนมาถามน่าจ้ะ พอน้องบ่เกินวันที่1ตอนเช้าวันที่1ก็มาเลยเพิ่นว่าจ้ะ แต่พ่อฝากซื้อแล้วงวดนี้ ซื้อตัวได้ก่อนจ้ะ
ซื้อ10
ซื้อ10ตัวเดียวเลย ว้าพี่น้อง
อันนี้ลูกไผล่ะเนี่ย
ลูกนุ่นแล้วจ้ะ
ที่
จ้ะไปซื้อเลขแล้วพี่น้องลงทุนตัวนี้ตัวเดียว10ตัวเดียวพี่น้องเน้น10พี่น้องแม่อังดาก็เลยกลับให้พร01พี่น้องพอเลขเพิ่นตัวเดียวหางเดียวเนาะจ้ะเนาะความฝันเพิ่นก็ฝันน้อยๆพี่น้องมีมันยิ่งมาห้องบอกเลขไปซื้อเอาเด้อ10พี่น้อง เพิ่นบอกเพิ่นฝันกับสเต็ปเดียวกับที่เพิ่นฝันงวดที่ผ่านมาเลยจ้ะ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องปานใดพี่น้องแม่อังดาก็เลยเอาตัวเลขมาเล่าสู่ FC ฟังพี่น้อง เพราะว่าจริงๆแล้วแม่น้องดาก็อยากไปถ่ายแม่ดวงเลยจ้ะแต่แม่ดวงเพิ่นบ่อยู่เนาะก็ว่าวกไปวนมา FC สิงงอีกพี่น้องก็สรุปแล้วเลขของแม่ดวงโค้งสุดท้าย พอบ้านฝันมีแม่ยิงมาห้องบอกเลข10ตัวเดียวหางเดียวพอเพิ่นก็ลงทุนไปแล้วพี่น้องตัวละ50 บาทพี่น้องเอ้า ก็ขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับพ่อนะคะ พี่น้องบรรยากาศนี่ บรรยากาศข้างวัดพี่น้องแม่น้องดาก็พาเด็กเด็กน้อยพากันมา เล่นข้างๆวัดพี่น้องมันอากาศมันดีไหมจ๊ะ อากาศมันเย็นสบายไหมคะเด็กๆอากาศเย็นสบาย สดชื่นไหมคะ พี่น้องลมพี่น้องลมแห้งแห้งพี่น้อง อากาศดีพี่น้องผู้ทางพุ่นพี่น้องทางพุ่นจะเป็น อันนี้เป็นหนองน้ำใหญ่พี่น้องตรงนี้
น้ำมัน
เป็นหนองน้ำผม เวลามีลอยกระทงมันก็จะมาลอยอยู่นี่พี่น้องแต่เวลาคนออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่
เวลามีคนออกกำลังกายตอนเช้าๆมันก็จะมาออกกำลังกายพี่น้องแลนแบบนี้ตามเส้นทางแบบนี้พี่น้องเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเส้นทางกลางบ้านพี่น้องมันสีหลีกเลี่ยงมาทางอันนี้แน่พี่น้องแบบว่ารถใหญ่บ่มีจ้ะมันจะเป็นเส้นที่สองเส้นลักมันจะมีอยู่ข้างนอกไม่ใช่เส้นลักนะรถใหญ่ๆจะแล่นทางนั้น
กล้วย
แต่ว่าเส้นลักนี่จะส่วนมากพี่น้องจะเป็นคนในหมู่บ้าน จะใช้แบบ แลนไปซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่แถวนี้ใกล้ๆพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นคนนอกหมู่บ้านเพิ่นก็สิไปอีกถนนใหญ่พี่น้องแต่ว่าถ้าคนในบ้านเพิ่นก็จะใช้ถนนนี้จ้ะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นส่วนมากตอนเช้าจะมีเด็กน้อยหรือ ผู้เฒ่าที่เพิ่นมักออกกำลังกายมาจากเพิ่นก็สิมาแล่นพี่น้องแล่นไปฮอดพูนพูนอ้อมพูนพี่ อ้อมหนองน้ำพี่น้องพูน นี่คือวิวธรรมชาติบ้านต่างจังหวัดนะคะ
แม่จ๋า แม่จ๋า
จ้าคะ
ดูตรงนั้นนี่มันขยับมาทางนี้กลับมาทางนี้
ลมค่ะลมแรง
ลม
ช่วงนี้จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้องลมก็สิแห้งตอนเช้าๆมาหนาวพี่น้องอากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะอยู่ต่างจังหวัด บรรยากาศพี่น้องนะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยน้องอันดาชอบมาใช่ไหมคะ
ชอบมาทุกวัน
ชอบมาเลยใช่ไหมคะ <laughs> จ้า
แม่จ๋าที่หลังมาอีกได้ไหม
ได้ค่ะ เด็กๆจะชอบมาพี่น้อง แต่ว่าตอนเย็นๆก็จะมีพระมีเณรเพิ่นสิมาออกเพิ่นจะมาทำความสะอาดมาจากตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นพระเป็น เณรเพิ่นสิมักมาเฮ็ด มาทำความสะอาดพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งฟังพี่น้องนี่ทางวัดนี่เพิ่นสิปลูกหยังพี่น้องนี่ทางนี้เพิ่นสิปลูก เดี๋ยวแม่งได้ซูมให้เบิ่งพี่น้องนี่เพิ่นนี่เพิ่นสิปลูกต้น กล้วยต้นมะละกอเห็นบ่พี่น้องพุ่นนะต้นมะละกออันนี้เป็นพระเด้อจ้ะเป็นพระหรือเณรเพิ่นปลูกไว้พี่น้องนี่
ไม่ขอพี่ขอดูหน่อย
จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ทางวัดจะเป็นแบบนี้พี่น้องทางเข้าวัดพี่น้อง
นะ
อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ข้างหน้าโหทางหน้าจะเป็นกว้างพี่น้องเป็นติดถนนใหญ่เลย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นถนนรอบๆหมู่บ้านไหมจ๊ะนี่ นี่วัดที่แม่น้องดาอยู่พี่น้อง หมู่บ้านที่แม่น้องดาอยู่นี่จะเป็นแบบนี้พี่น้องนะ นี่ทางสะอาดสะอ้างพี่น้องทางนะ
มันอยู่ในนี้ ไหนพี่เอาให้พี่เอาให้ เอาเท่าไหร่
เห็นบ่จ้ะ เนี่ยจะเป็นรถคนในหมู่บ้านพี่น้องเนี่ยจะขี่ไปมาหาสู่กัน รถใหญ่จะบ่ค่อยมีจ้ะ รถใหญ่จะบ่ค่อยแล่นทางนี้ รถใหญ่จะไปแล่นอีกทางเส้นหลักจ้ะ ตรงนี้เห็นบ่พี่น้องจะมีเด็กน้อยมาเล่นกันพี่น้องนี่ เวลาเด็กน้อยไปโรงเรียนพี่น้องเพิ่นก็สิย่างทางนี้ หากคนใดที่พ่อแม่บ่ไปส่งแม่พี่น้องเพิ่นก็ใส่เส้นนี้มันเป็นเส้นที่แบบ บ่อันตรายแม่จ้ะเพราะว่ามันมีแต่รถโมไซค์แม่จ้ะมีแต่รถโมไซค์แล่นส่วนมากแม่จ้ะ ใน FC เบิ่งไปแต่อยู่บ่จ้ะลมเย็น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 ใช่ไหมลูก
เย็นเย็น
เด็กน้อยเพิ่นก็สิพากันมาเล่นนั่นเล่นนี่พี่น้องนี่ ตรงนี้พี่น้อง
แม่จ๋า
มันจะเป็นเส้นทางที่บ่อันตรายพี่น้องอย่างมากก็มีแค่โมไซค์แล่นพี่น้องเลย เนี่ย
แม่จ๋า
ตรงนี้จะคือว่าอะไรพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นพระเพิ่นก็จะปลูกต้นไม้ต้นหยังพี่น้องดอกไม้
แม่จ๋า
ตอนเย็นๆเพิ่นสิออกมาทำความสะอาดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
พระเพิ่นสิมาทำความสะอาดถูกเช้าถูกแลงพี่น้องอยู่นี่นี่
แม่อันนั้นอะไรอ่ะมะละกอ
มะละกอค่ะ
แม่จ๋า
จ๋า
ที่ว่าบอกว่าต้นกล้วย
ต้นกล้วยมะละกอ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพากันปลูกพี่น้องปลูกแมงดาปลูกต้นอมตกปลาคาไว้คนขอพี่น้องนี่ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาหยิบเอาพี่น้อง บ่ต้องรีบบ่ซื้อบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเด้อผู้ใดไกลไปก็มาเพิ่นให้เอาได้สบายเลยพี่น้องนี่ นะ เพิ่นสิปลูกเป็นแถวไปทางพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย กล้วยก็มีนี่พี่น้องนี่ ตะลิงปิงก็มีพุ่นนะตะลิงปิงก็บักดกของพี่น้องผู้ทางข้างในพุ่นนะ พุ่นนะน้อยนงน้อยนามาเขียบ มะม่วงมะไข่พี่น้องมีทุกอย่างเลย ตรงนี้เพิ่นสิปลูกชะอมพี่น้องยาวไปฮอดพูนปุ๊ ยาวไปฮอดหน้าบ้านบ่พี่น้องปุ๊ความยาว ตรงนี้จะเป็นชะอมพี่น้อง นี่ เพิ่นจะปลูกไว้ให้คนขอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ปลูกไว้ขายเด้อพี่น้อง เพิ่นจะปลูกให้คนมาขอจ้ะขอไปขอใส่แกงใส่ปูใส่ปลาแบบว่าใส่ แกงหน่อไม้พี่น้องใส่แกงเห็ดแบบนี้พี่น้อง นี่เพิ่นจะปลูกแบบนี้เลยจ้ะ ปลูกเป็นแถว กำลังแตกหน่อพี่น้อง